สวัสดีครับผมที่นี่ช่างรถบ้านๆนะครับวันนี้เรามีทีเด็ดมานำเสนอแล้วครับผมคันนี้เป็น Isuzu เค บี นะครับสี่ประตูแท้โรงงานนะครับผมหายากนะครับมีใครสั่งผมไว้นะผมจำไม่ได้แล้วแต่มันเพิ่งได้มานะครับผมคันนี้รถบ้านแท้ๆนะครับทะเบียนสวยด้วยนะฮะ สามเจ็ดหกนะครับผม นี่ เครื่องดีเซลนะครับ สองพันสองร้อย ซีซี เดิมๆโรงงานนะครับผมอ่า ดูตามนี้เลยนะครับผม ทรงดีมากครับรถนะฮะ รถเหนือแท้ๆนะครับคันนี้นะฮะ ดูครับ หลังคงหลังคาเดิมๆครับผม ทรงดีนะครับคันนี้นะฮะหล่อๆเลยครับสภาพนี้นานๆ แทบไม่เจอแล้วนะครับผม เนี่ยสี่ประตูแท้ๆนะครับผม นี่ลอนกระบะเดิมเลยนะครับ กระบะเดิมๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ใครหาอยู่ให้ไวนะฮะ ทรงมาดีขับไปหล่อแน่นอนนะครับผมแซสซีสวยนะครับสี่ประตูไม่ต้องกลัวว่าเป็นรถขนส่งมาก่อนหรือรถใช้งานหนัก สี่ประตูมันเป็นรถที่ส่วนใหญ่ใช้กับบ้านนะครับไม่ได้ไปใช้งานหนักหนาอะไรอยู่แล้วนะครับผม ดูฮะหล่อจริงๆครับคันนี้นะฮะ ใครชอบจัดเลยมาดูภายในกันนะครับเออคันนี้ได้พวงมาลัย power ด้วยผมยังไม่บอก พวงมาลัย power นะครับ ขับดีมากนะครับคันนี้ รถขับโคตรดีนะ ดูครับขอบกระจงกระจกไม่มีผุเลยนะครับ รถบ้านรักษาดีนะครับบางๆครับ อ่าตามนี้นะครับ ข้างในคอนโซลต่างๆยังสวยงาม นะครับผม นี่ เบาะเดิมโรงงานเลยนะครับมีขาดนิดหน่อย แต่เดิมๆแน่นอนนะครับผม เบาะหลังนี่ครับเดิมๆโรงงานเลยครับ สีประตูเดิมๆนะครับ นี่ครับ เรโทรสุดๆนะฮะ เอาไปขับหล่อๆได้เลยนะครับผม นี่ครับ เอา สักครู่นะครับเมื่อกี้ผมโอเค เรื่องเรื่องผมหากุญแจ ไม่เจอนะครับนี่กุญแจอยู่นี่นะครับ คลิปผมเนี่ยครับถ่ายตามจริงครับ เรียวๆไปนะฮะ เกียร์แน่นๆเลยครับคันนี้ มาดูกันนะครับ นี่ เรามาดูเครื่องกันนะครับผม โอ้เครื่องตัดง่ายครับ นี่ครับผม Isuzu เค บี สี่ประตูนะฮะ ทนทนครับผม ประหยัดแน่นอนครับผม นี่ เดิมๆเลยครับผม โคตรเฟี้ยว อย่างหล่อครับผม ไปหาสี่ประตูอยู่คันนี้นะครับดูครับ สันสี่ประตูแท้นะครับผมอ่า สภาพนี้หายากแล้วครับ แทบไม่มีแล้วนะครับเออลืมบอกไปนะครับแอร์แอร์เพิ่งทำมาใหม่นะครับผม แอร์เพิ่งทำมาให้ใหม่นะฮะเย็นฉ่ำนะครับทั้งระบบนะครับคันนี้ได้เลยครับดีเซลนะฮะสี่ประตูโรงงานนะครับผม พวงมาลัย power นะฮะแอร์เย็นนะครับ สีเสือก็ใช้ได้ฮะ เอาไปขับหล่อๆอย่างเดียวครับคันนี้นะครับ ใครชอบขับเดิมๆนะครับเอาไปขับหล่อๆอย่างเดียวเลยตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับดูหลังคาอีกรอบ สวยๆนะครับ สวยๆเลยนะครับผม อ่านะครับไฟหน้า ต่อครบนะครับ ภาษีเพิ่งต่อนะครับหกแปดนะครับถึงปีหน้าครับใช้ยาวเลยครับผม นี่นะครับ อ่านี่ครับผม ใครถามมันดังแก๊กแก๊กอะไรเดี๋ยวผมจับไปดู ชึบนี่ครับตรงนี้มันสั่นนะครับเดี๋ยวจะยึดให้ดีกว่านี้นะครับนี่ครับฟังเสียงเครื่องครับ เงียบกริบนะครับผมนี่ให้ดูนะครับ อ่ามันสั่นกระจังหน้านะครับที่มันดังกิกกิกน่ารำคาญนะฮะ เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับให้แน่นๆนะครับผม อืม แจ่มเลยนะครับ นี่ครับแจ่มเลย ตามนี้เลยทุกอย่างตามนี้นะครับ ใครอยากได้สี่ประตู เค บี ไปขับหล่อๆนะครับ จัดไปเอกสารชุดโอนครบนะครับผมยังไงก็สนใจก็ติดต่อนะครับผมที่ ศูนย์ แปด เก้า เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า นะครับอยากได้รูปเพิ่มเติม add ไลน์มาวิดีโอคอลมาคุยกันนะครับผมคันนี้ดีแน่นอนเครื่องดีขับดี power แอร์เย็นภาษีเต็มถึงหกแปดขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ